ครับ สวัสดีนะครับ เรามาอัปเดตถึงสถานการณ์การลงทุนในบ้านเราในช่วง 2556 ที่ผ่านมานะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่มีความผันผวนค่อนข้างสูงทีเดียว จากต้นปีที่ดัชนีระดับ 1,300 จุดเศษๆขึ้นไปสูงสุดระดับ 1,650 จุดนะครับ ก่อนจะปรับตัวลงมาแรงที่ระดับ 1,200 เศษๆก่อน แล้วก็ไปปิดที่ระดับ 1,300 ดัชนีแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ แต่ผลการลงทุนเนี่ยค่อนข้างผันผวนพอสมควรขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนลงทุนช่วงเวลาไหน แล้วก็ขายหุ้นออกไปเมื่อไหร่นะครับต้องยอมรับว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีภาวะต่างๆเกิดขึ้นในบ้านเราค่อนข้างมาก ตั้งแต่ช่วงกลางปีนะครับมีความผันผวนจากการที่สหรัฐอเมริกามีนโยบายในเรื่องของการลด tapering ก็คือเจ้าตัว QE ปริมาณการอัดฉีดเม็ดเงินลงมาในระบบ พอมีข่าวหุ้นก็มีการปรับตัวผันผวนลงมานะครับแต่อย่างที่เราได้อัปเดตไปตั้งแต่ช่วงกลางปีว่ามันคือโอกาส เพราะว่าการที่สหรัฐอเมริกาลดนโยบายการอัดฉีดเงินเนี่ยแสดงว่าดูแล้วว่าเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวนะครับสังเกตจากหุ้นในตลาดของสหรัฐเองมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามาผิดพลาดเล็กน้อยในช่วงปลายปีนะครับจากเหตุการณ์ภาวะการเมืองในบ้านเรานะครับเป็นภาวะที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าการเมืองของไทยเนี่ยจะมีการ ประท้วงอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็มีความสับสนพอสมควรนะฮะดังนั้นเนี่ยในช่วงปลายปีตลาดหุ้นไทยจึงค่อนข้างจะ underperform เมื่อเทียบกับตลาดต่างประเทศนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกันนะฮะต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่า ผลออกมาจะเป็นลักษณะรูปแบบไหนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือในภาวะวิกฤตทุกครั้งเนี่ยมันจะมีโอกาสซ่อนอยู่นะฮะราคาหุ้นของบ้านเราตอนนี้ได้ปรับมาอยู่ที่ระดับดัชนี 1,300 1,200 ปลายๆถึง 1,300 จุดเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าถูกเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมานะฮะอย่างเพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าที่ระดับนี้เนี่ยนะครับจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนเมื่อไหร่นะฮะขึ้นแน่ๆนะครับแต่ว่าจะเป็นระยะเวลาเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะฮะในแง่ของการลงทุนเนี่ยเราควรจะทำยังไงในช่วงนี้นะครับต้องตอบเลยว่าถ้าเรามีเม็ดเงินลงทุนอยู่แล้ว ผมแนะนำให้เราลงทุนให้ถือต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นไทยตัวไหนก็ตามนะครับ เราเชื่อว่าภายในอีก 1-2 ปีข้างหน้าเศรษฐกิจไทยยังเติบโตอย่างต่อเนื่องหุ้นทุกตัวขยับขึ้นแน่นะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับในช่วงนี้อาจจะมีความสับสนเพราะเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเราก็ต้องมีรัฐบาล รัฐบาลเข้ามาแรกๆเนี่ยก็คงจะมีเรื่องของการ reform นะครับในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างจากนั้นหนีไม่พ้นไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาลก็ต้องกระตุ้นภาวะเศรษฐกิจราคาหุ้นที่ค่อนข้างต่ำ มีการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงการเติบโตมาแน่นะครับเพียงอาจจะใช้เวลานักลงทุนที่มีเงินเย็นนิดนึงมองไว้เลยนะครับว่าจังหวะนี้ถือว่าเป็นโอกาสนะครับลงทุนวันนี้ถือ 1-2 ปีข้างหน้า return ผมคิดว่าสูงกว่าฝากดอกเบี้ยเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับสำหรับนักลงทุนกลุ่มอื่นที่เอ๊ะถ้าเกิดฉันอยากจะลงทุนเร็วๆล่ะดูภาวะตลาดเป็นยังไงล่ะนะครับก็ย้อนไปเหมือนกับปลายปีที่แล้วที่เราเคยคุยกันนะครับว่าเรามองว่าณขณะนี้เนี่ย การที่นโยบายการอัดฉีดเงินของสหรัฐจะยกเลิกนะครับแต่นโยบายการอัดฉีดเงินของทางยุโรปกับทางญี่ปุ่นยังอยู่ นะครับส่งผลดียังไงส่งผลดีต่อตลาดหุ้นค่อนข้างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นต่างประเทศเนี่ยจะเรียกกันว่า outperform การลงทุนในสินทรัพย์เกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราเชื่อว่าในช่วงปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยหุ้นก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ outperform อย่างไรก็ตามนะครับถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยเราควรจะลงทุนในประเทศไหนล่ะนะครับยอมรับอย่างหนึ่งก็คือระหว่างนี้เนี่ยเราน่าจะเม็ดเงินลงทุนควรจะลงทุนในหุ้นของประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับทาง SCBAM เราเนี่ยเรามองว่าประเทศไหนบ้างล่ะที่น่าสนใจ หลักๆก็คงเป็นญี่ปุ่นนะครับหรือ nikkei นะฮะในแง่รองต่อมาก็คือเรื่องของประเทศสหรัฐอเมริกาก็คงเป็นเรื่องของ S&P นะครับเดี๋ยวเราจะมีกองทุนที่ลงทุนในยุโรปเพิ่มเข้ามาอีกกองทุนหนึ่งนะครับทั้ง 3 กองทุนนี้เนี่ยเป็นกองทุนที่น่าสนใจที่จะลงทุนเพื่อหวังผลตอบแทนที่ดีในช่วงปีนี้นะครับเราสามารถลงได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพราะว่าแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยค่อนข้างเห็นชัดเจน จะเติบโตเร็วเติบโตช้าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะครับเพียงแต่ว่า ประเทศไหนจะมาก่อนจะมาหลังนะครับสำหรับนักลงทุนที่มองปีนี้เนี่ยเราแนะนำให้ลงทุนในกองทุนตราสารทุนต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้ว ส่วนประเทศ emerging market รวมถึง Thailand นะครับต้องยอมรับเลยว่ายังคงมีความผันผวนอยู่พอสมควรนะฮะเป็นทางเลือกสำหรับนักลงทุนที่จะลงทุนระยะยาวจริงๆนะครับราคาถูกมากณเวลานี้นะครับอาจจะมีความผันผวนเข้ามากระทบ จากปัจจัยทางการเมือง จากปัจจัยทางเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะทำให้ราคาอาจจะมีการปรับลงไปได้บ้างในบางช่วงเวลานะครับสังเกตตอนต้นปีนะครับหุ้นมีการตกจากดัชนี 1,300 จุดมาลงที่ 1,200 จุด ตอนนี้กลับมาที่ 1,300 อีกแล้วนะครับพูดง่ายๆว่าทันทีที่มีข่าวร้ายหุ้นอาจจะตกใจไปบ้าง แต่ถือว่าเป็นโอกาสที่จะเข้ามาสะสมนะครับ วันนี้ก็คงจะให้คำแนะนำแล้วก็เป็นอะไรที่นักลงทุนนำไปคิดต่อว่าเราควรจะลงทุนประเภทไหน ขึ้นอยู่กับเราดูระยะสั้น หรือเราดูระยะยาว ถ้าเราดูในช่วงระยะสั้นสักปีนี้นะครับ ลงทุนตราสารทุนต่างประเทศน่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ว่าจะเป็น nikkei S&P รวมถึงยุโรปที่จะออกมานะครับ แต่ถ้ามองระยะยาวกันจริงๆนะครับ ถือได้นะครับ มองอีก 2-3 ปีข้างหน้า หุ้นไทยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ